ช่วยด้วย ช่วยด้วย help me help me help me
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายจะมาอัปเดตสำหรับแฟนคลับ Longkong นะคะ ตอนนี้น้องไปอยู่ที่บ้านสวนแล้ว กลับไปอยู่ที่บ้านสวนอยู่กับแม่แล้วนะคะ เหลือไว้แต่มาลูโป้ <laughs> เศร้าใจ ก็ วันนั้นนะคะทรายพอดีทรายมีแวะกลับไปบ้านแม่นะคะ แล้วทรายก็เลยลองพา Longkong กลับไปดูซิว่ามันจะคิดถึงบ้านไหมมันจะคิดถึงพี่สาวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทรายก็เลยลองพากลับไปนะคะ สรุปว่าพอไปถึงปุ๊บ เจอหมาตัวแรกเลยเจอไอ้ยักษ์ฉี่แตกบนรถเลยค่ะ <laughs> คือแบบ นางกลัวค่ะเป็น เจ้ายักษ์เนี่ยเป็นหมาที่เป็นเขาเรียกว่าไงอะ ขาใหญ่ประจำบ้านเลยแล้วก็หวงก้างนิสัยมึนๆงงๆไม่ค่อยฉลาดอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ชอบต่อสู้ชอบคือแบบ เอะอะไรก็ใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยน้องๆก็เลยกลัวแต่ทีเนี้ยพอลงเสร็จปุ๊บเจอพี่เจอน้องเจอพี่สาวเสร็จโอ้โหดีดดิ้นดีใจวิ่งสายก็เลยโอ้คุยกับจาเวียบอกว่า เออ Longkong อยู่นี่มันก็นอนอย่างเดียวเราอยากให้ขามันหายทรายก็ต้องพามันไปออกกำลังกายตอนเย็นแต่ถ้ามันอยู่บ้านแม่มันก็มีเพื่อนได้วิ่งด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวแถมแม่ยังให้ข้าวแบบ จัดหนักจัดเต็มให้เยอะมาก มากกว่าบ้านเราเยอะมากเหมือนกินที่นี่ที่ทรายให้เนี่ยที่ให้ไปทรายคิดว่าเพียงพอแต่แบบกลายเป็นวิญญาณ <laughs> เสร็จแล้วไปอยู่นู่นคืออุดมสมบูรณ์ทรายก็เลยบอกว่าเออ ดีและที่นางกลับไปอยู่แต่ก็ เสียใจอ่ะแบบเคยอยู่ด้วยกันตั้งเกือบเดือนอะไรอย่างงี้นะคะทรายก็เลยแบบ เอามาลูมูมาเป็นเพื่อน <laughs> ส่วนจาเวียก็แบบ Longkong เคยนอนตรงนั้น Longkong เคยนอนตรงนี้ <laughs> ฉันเคยดูที่ ฉันเคย ทัช Longkong แบบนี้ตอนกลางคืนตอนตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบมีความแอบเศร้าเล็กๆนะคะเดี๋ยวทรายจะเอาภาพบรรยากาศตอนที่น้องไปอยู่ที่นู่นแล้วนะคะกับ ว่าน้องจะมีความสุขแค่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะนั่นแหละค่ะไปดูกันเลย
เอาไอ้กองลง ลงเลย กระโดดลงอ้า อยู่นี่ข้าวกินอร่อย มีเพื่อนเล่น หนูจะได้ออกกำลังกายที่นี่นะลูก ไม่ต้องไปเดินริมชายหาดอ่ะนะ กอง อยู่ได้นะลูก อยู่ได้นะลูก นะ โอ้ย ได้กินข้าวเยอะเว้ย อันนี้คือวิธีเรียกกินข้าวของแม่ใช่ไหม มันอยู่นี่มันมีเพื่อนดูดิ โอ้อีนี่โดดจีจริงว่ะ เห็นไหม เห็นไหมมีคนรักมันอยู่เนี่ยแหละ
เชียร์ไม่มาเลยเดี๋ยว
โอ้ยมันกินเก่งจริงว่ะ น้องอยู่กับพี่เขานะ พี่เขาน่ารัก นะ ดูแลกันนะ ฮะ ดูแลกันนะไอ้จริงๆเอ้ยเอ้ย นะมีเพื่อนเล่นเยอะแยะเลย พี่น้อง พี่น้องกัน เป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกัน อย่ากัดกันนะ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  โอ้ยอย่าทีบสิ Longkong Longkong แม่ไปแล้วนะลูก ฮะ หนูจะไม่มาส่งแม่เลยเหรอกอง Longkong แม่จะไปแล้วน้องไม่มาส่งแม่หน่อยเหรอ ฮะ Longkong ทำไมนอนอย่างนั้นล่ะ ฮะ เอ็งมันขี้เกียจจังเลยอ่ะ ไปส่งแม่หน่อยเร็ว น้องเองเนี่ยไม่มาส่งแม่แล้วเนี่ยมันนอนตื่นแล้วเนี่ย แม่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ Longkong บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ น้องจะลุกก็เปล่า น้องไม่ลุกใช่ไหมมันแม่ไปแล้วบายแล้วไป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 แล้ว Longkong ไปแล้วนะ โอ้ยมันไม่สนแล้ว ไปแล้ว